สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games นะครับ กับเกม Ragnarok Gravity นะครับ กับการ รีวิวสกิลของ Rebellion นะครับ ครับรีวิวสกิล Rebellion นะครับ อันนี้เอาเท่าที่ผมมีนะครับ เพราะว่าผมลองอัพทดสอบดูนะครับ เรามาทดสอบสกิล หมายหัวนะครับ อันนี้คือสกิลหมายหัวไว้นะครับ นี่ครับ หมายหัวไว้ เวลาใช้ก็ต้องกดตัวนี้ครับ เนื่องจากเราทำ damage เสร็จแล้วก็กดใช้นะครับ มันก็จะเป็นยิงอีกตัวหนึ่งครับ ลองดูนะครับ อย่างเช่นเรายิงตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะโดน2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ มันต้องมีสกิลพวก sup ของบาสนะครับ ที่ว่าสามารถกดรัวๆได้นะครับ แต่เนี้ยคือเราต้องหยุดยิงเท่านั้นครับ สกิลถึงจะกดได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยิง2ตัวนะครับ มันต้องหยุดยิงนะครับ คือนะครับ ล็อกเป้าหมายไว้ ยิงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสามารถเจ็บนะครับ ได้ครับ คือเหมือนประเภทว่าเล่นลง Guild War นะครับ เล็งตัว sup ไว้นะครับ แต่ยิงตัวแทงครับ แล้วกดสกิลเนี้ยครับ เพื่อดีดครับ ถ้ามีพวกบาสหรืออะไรนะครับ น่าจะกดได้เรื่อยๆครับ ผมเนื่องจากผมไม่ค่อย มี เพื่อนที่มีสกิลบาสหรืออะไรคือผมไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ ก็คือไม่สามารถเอามาทดสอบได้นะครับ ต่อไปนะครับ จะแนะนำสกิลต่อไปครับ Hot Barrel นะครับ นะครับ Hot Barrel นะครับ จะเป็นการเพิ่ม damage เป็น2เท่านะครับ เหมือนกดยาแอดนะครับ เพิ่มเป็น2เท่านะครับ ครับผม ตอนนี้เรามาเช็ค damage ก่อนนะครับ ตอนนี้ยิงอยู่ที่ critical อยู่ที่800นะครับ นะครับผม Hot Barrel นะครับ ควรใช้10เหรียญนะครับ 1เหรียญคือ 10% นะครับ 10เหรียญคือ 100% นะครับ ก็คือถ้าเกิดเรากดนี้เราจะได้2เท่าแน่นอนครับ เอาละครับ เรากด Hot Barrel นะครับ ครับผม แล้วก็มายิงดูนะครับ เห็น อ้าวครับผม ลืมไปครับมัน10เหรียญมัน damage มันจะได้ใกล้เคียงกันครับ นี่ครับ damage ขึ้นไป เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ2เท่าครับ จาก800เป็น 1,600นะครับ เป็น2เท่านะครับ แล้ว Hot Barrel นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนปืน สกิลก็จะหายนะครับ แล้ว Hot Barrel เนี่ยคือจะเพิ่ม ASPD 1 นะครับ เนื่องจากผมASPD 193 อยู่แล้วนะครับ กดไปก็เอาแค่1ก็พอ เพราะเราเอาแค่ buff ความสามารถของมันนะครับ ส่วนที่ว่าทำไมไม่เอาเลเวล5นะครับ เพราะว่า เราต้องเป็น ASPD ขาดเท่านั้นครับ แล้วก็อัพให้เต็มจำนวนครับ มันถึงจะคุ้มครับ อันนี้คือ มันเต็มก็เลยอัพแค่หนึ่งก็ใช้งานได้แล้วครับ Hot Barrel นี่คือใช้ได้ทุกปืนทุกชนิดนะครับ ครับผมต่อไปนะครับ แต่หลังจากหมดแล้วต้องทิ้ง relay ไว้ 30 วินะครับ ถึงจะใช้งานได้ครับ ต่อไปแนะนำนะครับ อันนี้คือ ทำให้ปืนทุกชนิดติด critical นะครับ ปืนอะไรก็ได้ครับ ติด critical หมดครับ สมมุติเราเล่นแกะ Gatling นะครับ ก็ถ้าเกิดเล่นสาย Gatling นะครับ ก็จะต้องมีอัพตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่ม double critical นะครับ เอ้ double damage นะครับ ดูนะครับ เราตอนนี้ลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชนิดแล้วครับ เพราะว่าปืนคู่มันมี double อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็คือการยิง เห็นไหมครับ ไม่ติด double นะครับ แต่พอเราใช้ skill นี้ นะครับผม จะทำให้ติด double นะครับ เลเวลของ skill ก็คือจำนวนเวลานะครับว่าเห็นไหมครับเลเวล4อยู่ได้นาทีครึ่งนะครับ ครับเลเวล10อยู่ได้3นาทีนะครับนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะทำให้ติดโอกาสติด double นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ Hot Barrel ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ damage คูณ2ด้วยนะครับ นะครับ แต่คี900นะครับคี900นะครับ นะครับ กลายเป็นคี1,800นะครับ เห็นไหมครับ damage ขึ้นมา2เท่าเหมือนกินยาแอดเลยครับ แต่ข้อเสียของ Hot Barrel นะครับ ตอนใช้ Hot Barrel อยู่นะครับ เราก็ไม่สามารถใส่ skill นะครับโล่ได้นะครับ ครับ ติดสถานะอยู่ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถใช้ได้นะครับ นะครับแพลทินัมนะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ผมก็มีวิธีแก้ปัญหาครับผม เดี๋ยวรอให้ skill Hot Barrel หมดก่อนนะครับ ครับผม เนี่ย Hot Barrel นะครับ เอาไว้เสริมตอนที่ว่า APD ขาดนะครับ อย่างเช่นผมอ่ะ อนาคตอ่ะผมจะ อัพเกี่ยวกับ skill sniper นะครับ เนื่องจากนะครับ ไม่สามารถพอได้อย่างน้อย Hot Barrel ผมต้องอัพเลเวล3ครับ เพื่อให้ได้193ครับ หรืออาจจะอัพแค่เลเวล2ให้กิน ยาแดงครับ มันก็ได้ AFPD เพิ่มมาอีกหนึ่งครับ เป็น191ก็อัพ191อัพเลเวล2เพิ่มอีก2นะครับ ก็จะสามารถ ยิง193ได้เช่นกันนะครับ นะครับผม วิธีแก้ปัญหานะครับ อยากใช้ Hot Barrel และอยากมีโล่ทำยังไงนะครับ ไม่ยากครับผม นี่ครับ เราก็ใส่ โล่ก่อนนะครับปึ๊บ ใส่โล่เสร็จใช่ไหมครับ เราใส่โล่เสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนปืนไม่เปลี่ยนปืนหรือกดกระสุนซ้ำก็ได้ครับเอาใหม่ครับ ใช้1เหรียญนะครับ Hot Barrel ต้องใช้10เหรียญนะครับนะครับ แล้วก็กดกระสุนซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ให้ตัวโล่แพลตินัมหายไปครับ คราวนี้เราก็สามารถใส่ Hot Barrel ได้แล้วครับ นะครับ Hot Barrel ใช้10เหรียญนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีโล่กัน damage ได้ครับระยะประชิดแล้วก็ยิงไหมครับ Hot Barrel นี่ไม่ เพิ่มแต่ความ แรงของการยิงปกตินะครับไม่เพิ่ม skill นะครับ ไม่ได้เพิ่มอย่างเช่น นะครับไม่สามารถเพิ่มนี้ได้นะครับไม่สามารถเพิ่ม skill ของ Round Trip หรืออะไรได้นะครับ Hot Barrel นะครับ ไม่โดนเลย ครับไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ แล้ว นะครับผมประมาณนี้นะครับ นะครับถ้าเกิดอยากใช้ Hot Barrel ได้โดยใช้โล่ก็ทำอย่างนี้ครับถ้าเกิดใส่แพลทินัม ก่อนก็ใส่แพลทินัมที่มีโล่ก็ไม่สามารถใช้ Hot Barrel ได้ครับข้อเสียของ Hot Barrel ก็ มีอีกอย่างหนึ่งครับ ต้องเสีย อย่างน้อย200ซินีนะครับในการใช้ skill ครับ โหดมากครับใช้แค่200ซินีแต่ยาแอดนี่ เป็นหมื่นซินีนะครับในการเพิ่ม damage เป็น2เท่า Rebellion นี่เพิ่ม damage 2เท่าเสียแค่200ซินีนะครับ นี่ครับ skill นี้ครับต้องเสีย100ซินีต่อการกด1ครั้งนะครับ คือเราต้องใช้10เหรียญ ในการเพิ่มแล้วกดอีก10เหรียญเพื่อเพิ่ม damage นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมี10 coin ที่วิ่งรอบตัวเรานะครับ damage ก็จะเพิ่มด้วยนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับนี่ครับ skill ระเบิดนะครับ จะคิดค่าความเสียหายตาม HP ของเป้าหมายนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับ เรามาดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีปืนก็ได้ครับเอาปืนออกเลยนะครับ ดูความแรงของมันนะครับ แต่ต้องใช้1เหรียญ coin ในการใช้ skill นะครับ คือใช้1เหรียญ coin ไว้กดระเบิดนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็วางระเบิดก่อนนะครับนี่ครับ ปุ๊บ กดนะครับ ปุ้มเข้าไป 999,999 นะครับ ใน เขาเรียกครับ damage ที่ลอยขึ้นอ่ะ จะตันที่ 900,000 ครับ แต่ความแรงจริงๆนะครับดูนะครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ 9 ล้านเชียวนะครับ เห็นไหมครับ damage ถึง 9 ล้านเชียวนะครับ ยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งแรงนะครับ นะครับ แล้วก็มากดดูนะครับ แต่ delay ในการใช้ skill จะอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ นะครับ 10 วินาที นี่ครับ เห็นไหมครับ damage ถึง 9 ล้านเชียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือด น้อยก็จะทำให้ damage เบาลงนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าเกิดบอสเลือดเต็มนะครับ ใช้ skill นี้คือตัดเลือดบอสได้ 10% นะครับ โดยประมาณ 10% นะครับ ของเลือดทั้งหมดนะครับ มี 1 ล้านก็โดน 200,000 ประมาณ 10 ประมาณ 100,000 นะครับ ครับ นั่นแหละครับ ก็สมมุติว่ามี 10 ล้านก็โดนประมาณ 1 ล้านเต็มๆนะครับ 10% นะครับ skill นี้เอาไว้ skill ตัดเลือดบอสนะครับ ใช้ delay เพียงแค่ นะครับ เห็นไหมครับ เลือดน้อยปุ๊บ damage ก็จะเบาลงครับ ยิ่งเลือดเยอะ damage ก็ยิ่งแรงนะครับ ดูดิครับ ไข่เลยอันไหนอันน่ะไข่นี้ครับ นี่ครับ กดใช้ อ๋อ เหรียญหมดครับ นี่ครับ ถึง 11 ล้านเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ายิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับ นะครับ พอเลือดน้อยลง damage ก็จะเบาลงนะครับ เห็นไหมครับ ค่าความเสียหายนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เลือดน้อยก็จะเบาลงนะครับ ทำได้ถึง 11 ล้านเลยนะครับ ถ้าบอสเลือดเยอะๆครับ โดน skill นี้เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ นี่ครับ นี่คือ skill นะครับแนะนำ skill พอสมควรแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือ คลิกค่า defense ของเป้าหมายนะครับ ซึ่ง defense ของเป้าหมายไม่มีนะครับ ผมกะว่ารออัพ skill เยอะๆ แล้วก็มา test ดีกว่าครับ จะได้เห็นได้ชัดเจนมากกว่านี้ครับ ครับผมนี่คือการรีวิวของ skill Rebellion นะครับ ว่ามี skill เด็ดอยู่ skill หนึ่งครับนี่ครับ วางระเบิดนะครับ ตัดเลือดของ บอสได้ดีเลยทีเดียวครับผม Hot Barrel ก็เนี่ยครับ สามารถเพิ่ม damage คูณ 2 ได้นะครับ ถ้า เนี่ยครับ เราลองคิดดูนะครับ ตอนนี้ผม DEX แค่ 74 นะครับ ทำ damage ได้ขนาดนี้แล้วครับ ถ้าเกิด DEX 102 ที่ผมคำนวณไว้แล้วก็ luck 120 จะทำ damage ได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีปืนแรงๆ skill ดีๆนะครับ ของดีๆก็ น่าจะ เหยียด9,000 9,000ถึงน่าจะอยู่ที่ 8,000 ถึง 9,000 ได้เลยนะครับ ถ้ามีของดีๆนะครับ Hot Barrel นะครับ ทำ damage ได้ถึงคูณ 2 เชียวนะครับ อย่างน้อยคีดอกละ 3,000 3,000 เลยครับ ครับผมเห็นไหมครับ เพิ่ม damage ได้นะครับ แต่ถูกใจตรงนี้นะครับ ตอนมา test skill ผมก็ตกใจเหมือนกันว่า โอ้โหทำไมมันแรงจัง ครับผมเห็นไหมครับ เลือดยิ่งน้อยก็ไปครับ แต่ไม่มีไข่ที่เลือดเต็มนะครับ ทำได้สูงสุดถึงความเสียหายถึง 14 ล้านนะครับ ที่ผมลอง test ดูนะครับ เพราะเลือดไข่นี่น่าจะมีเป็น100 ล้านนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมขอจบรีวิว skill เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับ skill ที่ผมพอรู้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ